มาเล่นนำของอ้ายนะอ้ายก็ยังแบ่ง วันจันทร์ต้องไปโรงเรียนละ
เอาหนูไปอยู่ไหน
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีกันตอนบ่ายๆนะคะ ทุกคนค่ะอุ้ยมื้อนี้ไปหลายหม่องแห้งกว่าจะกลับมาถึงบ้านก็คือแบบว่าบ่ายโมงกันเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวก็กลับมาฟ้าวเปิดลองเปิดร้านให้มันเรียบร้อยนะคะ ทุกคนค่ะ เมื่อวานนี้ก็มีส่งของด้วยขอบคุณทุกๆออเดอร์ที่กดกันเข้ามาด้วยนะคะ เบลเองก็มีขายออนไลน์ด้วยเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนค่ะ แต่สินค้าก็ยังไม่มีอะไรใหม่ๆมาอัปเดตพี่ๆเนาะก็จะมีแค่แบบเดิมก็นี่แหละก็เหมือนกันทุกคนแหละทุกคนแบบกินแล้วมันก็ <laughs> ก็ไม่อยากกินอีกอะไรอย่างเงี้ยมันถ้ามีอะไรใหม่ๆมาอัปเดตอะถ้ามันอร่อยจริงเบลก็อยากเอามาขายนะแต่บางอย่างมันอร่อยจริงแต่มันส่งไม่ได้มันเสียอะไรเงี้ยเพราะแถวบ้านเบลมันไม่มีส่งแบบอ่าห้องเย็นอะไรเงี้ยมันไม่มีไงทุกคนมันหายากเนาะมันค่อนข้างที่เดินทางลำบากก็เพราะว่ามันมันบ่ค่อยแบบว่าจะเลื่อนปานใดนะคะก็ช่วงบ่ายๆนะคะทุกคนค่ะมื้อนี้ว่าตอนเย็นเดี๋ยวจะทำเป็นเมนูอ่าซุกี้นะคะเป็นมาม่าซุกี้ใส่ลูกชิ้นเนาะก็เลยจะมาเก็บผักบุ้งแล้วก็คะน้าผักเคลไว้ก่อนเดี๋ยวไปแช่อ่านทางน้ำแข็งไว้ตอนเย็นๆจะได้แบบว่าล้างทำความสะอาดแล้วก็เอามาให้เด็กๆกินเลยช่วงเวลาว่างๆในอ่าบ้านของเบลนะคะเบลก็จะดายหญ้าตรงไหนที่มันมีหญ้าเนาะก็จะแบบทำทำไปนะคะแล้วก็ทำอยู่หน้าบ้านนี่แหละดูแลลูกไปด้วยแล้วก็ดูลูกค้าไปด้วยนะคะขอบคุณทุกๆคนมากๆที่แบบว่าส่งข้อความเป็นห่วงเป็นใยกันเข้ามานะคะใส่ถุงมือด้วยนะเบลมีพยงพยาธิอะไรเงี้ยเบลใส่ถุงมือตลอดนะคะทุกคนค่ะช่วงแรกๆอาจจะไม่อยากใส่อะไรเงี้ยแต่หลังๆก็รู้สึกว่าใส่ไว้มันก็ดีเหมือนกันเพราะว่าเราเองก็ต้องขายของด้วยไงทุกคน แต่เบลมีตัวช่วยในการดายหญ้าก็คือมือเสือถอนหญ้านั่นแหละเบลก็ใช้ดีตั้งแต่หลังบ้านจนมาหน้าบ้านอะไรเงี้ยเราก็ใช้อยู่ตลอดแล้วมันก็รู้สึกว่านั่งทำไปด้วยเบลเอาพัดลมมาเปิดด้วยนะคะเมื่อวานนี้อัปเดตคลิปไปนะคะก็เป็นอัปเดตพอคร่าวๆเนาะทุกคนขอบคุณทุกๆกำลังใจมากๆเลยนะคะเบลเองอ่ะสู้ไม่ถอยหรอกทุกคนขามันก็มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนอย่างที่เบลบอกนั่นแหละอืมรอดูผลวันที่เก้าแล้วกันเนาะมันพูดต่ออะไรเยอะมันก็ไม่ได้มันอยู่ในสำนวนนะคะมันค่อนข้างที่จะเว้ายากนะคะเบลเองก็ไม่อยากให้ใครแบบว่าไปตีความอะไรผิดๆนะคะเพราะเราก็รู้ดีอยู่แก่ใจที่สุดว่ามันเป็นไปมายังไงนะคะเรื่องนี้เดี๋ยวเบลจะมาอัปเดตหลังวันที่เก้านั่นแหละว่าตกลงมันเป็นยังไงอะไรมันเป็นยังไงมันจะเกิดสถานการณ์อะไรไหมถ้ามันเป็นไปตามอย่างที่เบลว่าอย่างที่เบลคิดนะทุกคนมันก็ดีไปแต่ถ้ามันไม่เป็นอย่างที่ เราหวังเราก็สู้ไปอ่ะประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าไม่ต้องตกใจหรืออะไรยังไงนะ เพราะว่าเบลเองก็ไม่ถอยเหมือนกันนะคะ เบลบอกแล้วว่าเบลใจดีมากมากมากเลยเนี่ยใจดีหลายหลายนะอย่าเฮ็ดกับเบลจั่งซี้เถาะเพราะว่าบทเบลจะสู้น่ะ คุณอย่าว่าเบลใจร้ายก็แล้วกันนะ ฝนไม่ตกมาสองวันแล้วนะคะ เบลได้รดน้ำต้นไม้เองด้วยทุกคน แต่ว่าบรรยากาศค่อนข้างที่จะร่มรื่นเนาะ แล้วก็ลมพัดเย็นสบาย แต่ถ้าเราไม่เปิดพัดลมแล้วก็ดายหญ้าอยู่ตรงเนี้ย คือแมลงหวี่แมลงวันน่ะมันเยอะมากทุกคน เบลต้องเอาอ่าพัดลมมาเปิดแล้วก็ดายหญ้าไปด้วย ต้นข้าวโพดของเบลก็ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้าง หรือมันไม่ใช่ฤดูเขาหรือไม่ก็ไม่ก็คงจะไม่ใช่หรอกเนาะ เพราะว่าดินตรงเนี้ยเราน่าจะปลูกเอ่อไปเยอะแล้วดินมันคงจะแน่นน่ะอืมเบลคิดว่าอย่างนั้นดินมันคงจะแน่นแล้วต้นข้าวโพดของเรามันก็อาจจะขึ้นยากก็เลยเป็นแบบว่าเกิดมาแบบ ไม่ค่อยสมบูรณ์เหมือนช่วงหน้าหนาวที่เราปลูกข้าวโพดแรกๆนะพอหญ้าขึ้นมาเยอะๆอย่างเงี้ยทุกคนพอหญ้าขึ้นมาเยอะแล้วจะความเจริญเติบโตของเอ่อต้นข้าวโพดนี่ก็น้อยมากๆเลยเนาะดูเบลเอาหญ้าออกนี่หญ้าก็ออกยากยากยากหญ้าเป็นเครือนะตรงเนี้ยเป็นเครือเยอะเลยเยอะมากๆแต่ข้างหลังอ่ะไม่เท่าไหร่ข้างหลังก็เป็นจะเป็นหญ้าต้นใหญ่เออเอาออกง่ายหน่อยแต่ว่าตรงเนี้ยเป็นเครือทุกคนเอาออกยากแห้งดึงจุดกระซากลากดึงจนมาเบลจะเบิดแห้งนะคะเบลว่ามุมเนี้ยเบลเพิ่งทำไปช่วง สองสาม อาทิตย์ก่อนนะคะแบบเดี๋ยวประมาณเดือนที่แล้วอย่างเงี้ยก็เพิ่งทำไปแล้วเนี่ยรกอีกแล้วอุ้ยหญ้าที่มันเป็นเครือๆเนี่ยมันเอาออกยากทุกคนแล้วมันพันต้นมงต้นไม้พันต้นข้าวโพดของเบลแทบจะไม่เจริญเติบโตแล้วอะแล้วพวกธาตุอาหารอย่างเงี้ยก็ไปหาหญ้าทั้งหมดเลยเพราะถ้าเราไม่ออกต้นข้าวโพดของเราก็จะไม่โตแล้วบ้านเฮาก็สิเป็นแบบว่าดูรกๆพอมีหญ้าสีเขียวแทรกขึ้นมาหน่อยมันก็สิดูรกได้ทุกคนถ้าเราเอาออกบ้างมันก็จะดูแบบว่าอ่ะน่าอยู่มากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยขนาดเบลเอาไม้ไผ่มาวางไว้แป๊บเดียวอืมมาอีกแล้วเป็นเครือทุกคนค่ะก็ต้องรื้อไม้ไผ่ออกนี่ไม้ไผ่ก็ทิ้งไม่ได้นะทุกคนเพราะว่ามันต้องใช้เนาะมันมีหลายแนวที่ต้องใช้ขนาดว่าเอาจอบเล็กๆอ่ะเอาแบบว่ามาทำอย่างเงี้ยทุกคนดินมันก็ออกมาเยอะแล้วหญ้ามันไม่ออกอ่ะเอาดินออกอย่างเดียวหญ้ามันเป็นอยู่คงทนแห้งแล้วรากเขามันขาดอ่ะพอรากขาดแล้วมันก็ยังเกิดขึ้นมาใหม่เบลก็เลยใช้มือเสือถอนหญ้าเหมือนเดิมอันนั้นน่ะน่าจะ work กว่าเพราะถ้าอันอื่นบ่ work อ่ะ อันนั้นบ่มีอันใด work ดอกล่ะก้อนหงก้อนหินน่ะกระเด็นใส่หัวเบลเนี่ยวันหัวสิแตกค่ะทุกคนดึงมาที่โอ้ยตายแล้วจะไม่ทำลายร่างกายกันเกินไปแล้วนะดินหญ้านี่ก็ได้ประมาณว่าถ้ามันพูดได้ก็คงจะแบบว่าอ้าจะบ้าฉันได้ประมาณนี้คงจะโวยวายกันใหญ่แล้วดึกก้อนหินใส่มันก็น่าโป๊ะไปทีนึงอ้า ดีนะไม่ถูกขุมตาฉันนะมันยังก็ฉันเจ็บเลย วันนี้ก็ดายหญ้าไม่เสร็จหรอกค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าเบลก็ทำไปด้วยลูกค้าก็เข้ามาไปด้วยเนาะเราก็ล้างไม้ล้างมือให้มันสะอาดสะอ้านแล้วก็ไปทำงานทำงานตั้งแต่ตอนอ่าที่ว่าลูกค้ามาใช่ไหมทุกคนยิงยาวถึงมืดเลย พอเริ่มมืดเริ่มอะไรแล้วเนาะเบลก็เตรียมหม้อเตรียมอะไรเตรียมของเตรียมลูกชงลูกชิ้น ตั้งหม้อตั้งอะไรขึ้นนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเด็กๆก็คงจะหิวข้าวแล้วแหละเพราะวันจันทร์เขาก็จะต้องไปโรงเรียนเนาะพี่อดินก็ทำการบ้านเสร็จเรียบร้อยน้องอนาก็เล่นอยู่กับแม่นี่แหละทุกคนก็เล่นอยู่ในบ้านน้องสแตมก็วิ่งไปวิ่งมาบ้านตัวเอง แล้วก็วิ่งมาเล่นกับพี่อดินกับน้องอนาด้วยนะคะ ก็เด็กๆแถวบ้านเบลก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคนถ้าเล่นด้วยกันไล่แล้วรู้สึกว่าไปด้วยกันได้เขาก็จะมาเล่นด้วยกันบ่อยๆสแตมเนี่ยเขาจะไม่เป็นคนเล่นแรงนะทุกคนน้องอนาก็จะ feel เดียวกันพี่อดินก็จะ feel เดียวกันไม่ไม่ค่อยเล่นแรงสักเท่าไหร่ก็เล่นธรรมดาชิวๆแล้วก็อันนากับสแตมเนี่ยชอบระบายสีเหมือนกันเลยนะคะ ส่วนพี่อดินก็จะมีแบบมาเล่นกับน้องบ้างพากันเล่นวิ่งไล่จับบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ อยู่ในบ้านอย่างนี้เนาะแต่ส่วนใหญ่ก็จะมาระบายสีกับอันนานะอุ้ยทุกคนอันที่พี่ เอฟ ซี ส่งมาให้เป็นสมุดระบายสีเบลก็แบ่งให้สแตมเราระบายด้วยนะคะ สีอย่างเงี้ยก็แบ่งให้กันระบายเนาะเบลจัดที่นั่งตรงศาลาสะอาดสะอ้านแล้วใช่ไหมทุกคนแล้วมันก็น่านั่งมากเลยทีนี้ได้วิวบรรยากาศโอ้ยนั่งศาลาทีไรซุกี้ยากี้ต้องมาทุกคนโอ้ยต้องมีหมูกระทะต้องโอ้ยอยากกินหมูกระทะโดนแล้วเด้แต่ว่าโอ้ยอยากอยากได้ทุกคนอยากกินอีหยังที่มันแบบว่า อืม แห้งง่ามแบบว่า เป็นอารมณ์ขึ้นๆนะทุกคนคะเบลอยากกินหมูกระทะจากสิบสองโลพุ่นนะกินเข้าไปเลยให้มันหลายๆให้มันแบบว่าเต็มท้องไปเลยจังสี่อยากกินมากทุกคนแต่เราก็นะเราก็พยายามอยู่เด้เลี้ยงลดน้ำหนักนี่เว้ามาตั้งแต่ <laughs> โอ๊ยบ่อยากบอกดอกเดี๋ยวเบลจะอันนี้ <laughs> พูดทีไรลดไม่ได้สักทีเบลไม่พูดดีกว่าเพราะว่ายังไงเบลก็กินอยู่ดีมันห้ามใจตัวเองไม่ได้อืมมันแซ่บเนาะทุกคนค่ะเบลสั่งหม้อมาใหม่ทุกคนค่ะเป็นหม้อต้มซุกี้ยากิทำชาบูหมาล่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้แบบว่ารวดเร็วทุกคนค่ะเบลก็มาประเดิมเปิดหม้อวันนี้เป็นวันแรกเนาะทุกคนลายก็น่ารักราคาก็น่าฮักราคาหลักร้อยนี่ทุกคนค่ะโอ้ยหลดขึ้นอย่างนี่วันนี้เบลเก็บผักเก็บอะไรมาใส่เนาะต้มน้ำซุปให้ลูกแล้วก็ใส่คะน้าผักเคลแล้วก็ขึ้นช่ายต้มน้ำซุปก้อนแล้วก็ลวกลูกชงลูกชิ้นแล้วก็ใส่อ่ามาม่าให้เขานะคะก็จะได้อร่อยอร่อยเนาะส่วนเราก็จิ้มกับน้ำจิ้มสุกี้นะคะกินแน่ไม่เป็นไรหรอกเนาะทุกคนเนาะไม่ใช่กินหน่อยหรอกกินเยอะเลยล่ะ <laughs> น้องสแตมถามไปว่าทำไมแม่เบลถึงกินเยอะๆแม่เบลชอบกินเยอะเหรออะไรอย่างนี้จุกเลยทุกคนค่ะลูกถามแบบนี้โอ้ my god อย่าถามแมงสิเลยลูกกระเพาะแม่น่ะเท่ากะละมังเลยจะบอกเลย <laughs> อย่าถามแมงสิเด้อเรื่องกินเรื่องใหญ่นะคะแม่ต้องกินเพิ่มพลังเพราะว่าอุ้ย หลายคือหยังนี่แม่ต้องไปปราบม่านท่องยุทธภพเด้แม่เหินขึ้นฟ้าขึ้นภูเขาไปพุ่นท่องยุทธภพไปพุ่นท่องวิทยายุทธไว้ฝึกไว้อ่านไว้นะคะหลักกฎหมายหลักวิทยายุทธในการพูดหรืออะไรก็ตามนะคะผุ่นย่ามาแรงผุ่นใส่เสื้อขาวผู้บ่าวผมยาวถ่ายอยู่ผุ่นบ้ามาท่องยุทธภพกันเถอะ <laughs> หัวเราะแบบนี้ปรับอารมณ์ตัวเองได้หรือยังได้แล้วนะคะทุกคนคะปรับอารมณ์เจ้าของได้ไวอยู่นะเพราะว่าเบลเองก็ไม่ได้อยากจะเครียดอะไรมากมายเบลเครียดก็จริงแต่ว่าเราเองอย่างน้อยก็มีกัลยาณมิตรที่ดีทุกๆคนนะคะเข้ามาคอย support แล้วก็คอยพูดคุยช่วยเหลือแล้วก็ให้กำลังใจเบลอยู่ไม่ห่างเบลเองก็สู้สุดใจไปให้ถึงฝั่งนะทุกคนนะเบลก็บ่ท้อหรอกยามมาปานนี้นะตอนแรกก็ว่าจะจัดการเรื่องนี้เองทั้งหมดอยากจะให้มันง่ายๆเนาะแต่สุดท้ายมันก็ยากคือเก่านะคะไม่มีอะไรง่ายสำหรับเบลบอกเลยบทบทเรียนของความยากเนี่ยมันสวยงามเสมอนะทุกคนสิ่งที่เรารอคอยสิ่งที่เราพยายามที่จะให้มันดีขึ้นอ่ามันเป็นบททดสอบในชีวิตที่จะทำให้เราเนี่ยแข็งแกร่งไปในข้างหน้าอีกเรื่อยๆบัดที่นี่มาเลยจ้าสิขึ้นเขาลงนรกปันใดฉันก็สิสู้นะจ๊ะบอกเลยฉันบ่ยอมคือกันนะคะฉันก็สิสู้บ่ถอยนะคะนี่สิ่งที่เพิ่มพลังได้สิ่งที่ทำให้เรามีความสุขได้ก็คือกินเท่านั้นที่ครองโลกแล้วเรื่องกินเนี่ยมันไม่โกหกเรานะทุกคนนะเรื่องกินไม่เคยหลอกเราสิอร่อยบ่อร่อยอยู่ที่เราเลยนะคะเพราะว่าเราเป็นคนที่กินง่ายอยู่ง่ายกินอะไรก็อร่อยไปหมดนะคะอืมผู้บ่าวจีนผมยาวเฮงแสบทุกคนขาอุ้ยบุดะจะไปกินฮอดเขาแล้วบัดที่นี่กินฮอดลำไส้เขาบุดละอุ้ยอยากโมมเลือดอุ่มเลือดอุ่มเลือดเนาะเนาะ <laughs> กินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะคะก่อนที่จะต้มมาม่าไว้เบลก็ปล่อยให้มันเดือดนะลูกค้าเข้าเบลไปทำยำทำอะไรขายของเรียบร้อยก็รีบวิ่งมาตักอ่าพวกเส้นมาม่าเลยให้เด็กๆกินนะคะเด็กๆเขากินเรียบร้อยเบลถ่ายไม่ทันทุกคนถ่ายบ่ทันอีหลีกะของจะคล้องกินเขาอิ่มแล้วกะเลยนั่งเล่นสักพักนะทุกคนนั่งกดโทรศัพท์ไถไปไถมาพี่อดินเดินมาเด็กๆอาบน้ำแล้วนะคะทุกคนค่ะล้างเท้าจะไปแปรงฟันจะเข่านอนแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็สามทุ่มแล้วปิดหน้าร้านแล้วกำลังจะล้างจานนะแล้วทีนี้พี่อดินเดินมาบอกว่าแม่ฟันหนูโยกบอกเบลตั้งหลายครั้งแล้วแหละว่าฟันข้างหน้ามันโยกแต่ฟันข้างหน้ามันจะค่อนข้างที่จะแบบว่าเอาออกยากมากทุกคนเบลลองแล้วครั้งหนึ่งมันมันยังไอ้นี่มันโยกนิดเดียวเนาะมันไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่พอมาวันนี้มันเริ่มมันก็เริ่มโยกมากอยู่แล้วทีเนี้ยมันมันอันใหญ่อะทุกคนมันออกยากมากแล้วพี่อดินก็แบบประมาณว่าแบบอยากให้เราทำแต่ก็กลัวเจ็บมันก็เลยเป็นสภาพนี้ก็นั่งบิวอารมณ์กันอยู่นานนะทุกคนแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้อยู่ดีเบลก็เลยล่องล่องล่องเบิ่งแล้วมันแบบว่ายังเอาออกไม่ได้โอ้มันจะเจ็บแล้วเนาะฟันมันหลุดเนาะทุกคนมันก็เจ็บแล้วพี่อดินก็กลัวไงเบลก็บอกว่าอย่ากลัวอย่ากลัวแต่ความกลัวของเด็กมันว่าไม่ได้หรอกทุกคนเบลก็เลยแบบว่าอ่ะบิวอารมณ์พี่อดินไปซะหน่อย
จำได้ใช่ไหม
<coughs> จำได้ใช่ไหมที่แม่เอาออกอืม อันข้างบนมันก็เหมือนกัน เอาขันญาติก็ไปนอนไปไปนอน กันอยากเอาออกก็ต้องเอาออก ก็ต้องให้ทำ อย่าให้ลูก รู้ใช่ไหมว่าแม่ไม่ชอบคนร้องไห้ใช่ไหม แล้วทำยังไงเช็ดออกเช็ดน้ำตาออกไม่ให้ ไม่ให้ฮึบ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 ก่อน ฮึบฮึบเร็วๆฮึบฮึบบ่ให้บ่ให้แม่บ่ทันเห็นหยังอยู่บ่ให้ ฮึบไว้ฮึบไว้ ฮึบไว้ฮึบไว้ใจเย็นๆ อืม อืมเอาใจหนู หนูก็บ่ต้องเก่งแม่ก็หักออกซื่อๆ ถ้าถ้าไม่มีสติก็คือไม่ทำเพราะว่าถ้ามันตื่นเต้นมันก็จะไม่ได้ไง คือมันต้องมีสติไง เพราะว่าถ้าเอาออกก็คือฟันมันก็จะหล่อ หนูก็ต้องรู้จักใจเย็นๆเพราะถ้าหนูคิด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 อย่างเดียวมันก็จะอันนี้
ไม่ต้องร้อง
อืมมานั่งลงนั่งให้กำลังใจพี่ อืมไม่ร้อง อืมอืม
แม่ดูฟันไอ้จริงหน่อย
ว่าให้ อืมอืม
อืม
อืม
มันจริงไม่ต้องร้อง
เอาอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอ่ะงั้นก็ไปนอน ไปนอนบ่ อย่ามาหาแม่ไกลๆหันหน้ามา เอามาหันหน้ามา
เราเบาๆเราเบาๆ
โอเค โอเคเบาๆแม่ก็เบาๆอยู่ มันยังไม่ทันได้เห็นหยังอยู่แม่ โอเค โอเคเงียบฮึบฮึบ ฮึบใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่ร้องไม่ร้อง
แม่ทำไมไม่มีมอ สองคันอ่ะ
อันไหนคะ
มันมีมอห้องมันมีสองคันอ่ะ
เออมันมีสองคันค่ะ
อันนี้ของอดีนอันนี้ของอนาเหรอ
เอาเอาหมอนข้างเหรอคะใช่ค่ะ ของอดีตอันหนึ่งของพี่อดีตอันหนึ่งของอนาอันหนึ่งค่ะ
โอเค
โอเคเห็นไหม จะได้ไปนอนกอดหมอนข้างน้องกอดหมอนข้างนะ เห็นไหมเอานี่จับไว้จับไว้ จับไว้เงี้ยนะขึ้น มา เขาไปเฮเฮเฮอยู่มันจะได้ตี เออบ่ให้แม่บ่ แม่
เจ็บมากเลยตอนเราหัวอะ
เอา มันกัดจังจีล่ะขนาดออกเราฟันมันก็จะหล่อเห็นไหมอันนี้อันนี้มันขึ้นมาเยอะเลยมาตั้งขี้มูกออก ตั้งออก แรง ตุ๊กแกบอกว่าอาดินไม่ต้องกลัวเห็นไหม ตุ๊กแกบอก อย่าให้อย่าให้ มิดฮึบ ฮึบฮึบไม่ร้อง ฮึบ ไม่น่าขึ้น โอ้ แม่สิเฮ็ดได้จังไดยุ่งสิยุ่งสิมันสิเฮ็ดได้ติ มันบ่เจ็บดอก
มันเจ็บ
หนูต้องเป็นคนเก่งดิ หนูเป็นผู้ชายหรือเปล่า หนูเป็นผู้ชายหรือเปล่าไม่ร้อง งั้นไม่ทำโอเคงั้นไปนอน สั้นแล้วแม่บอกให้ไปนอนบ่ไป แต่ว่าก็อยากเฮ็ดแต่ว่าก็ให้จับไว้จับไว้ เอา เอาเงยหน้าขึ้น อย่าสั่นหัว
ไม่เอา
ให้แม่เบิ่งดูแม่จับดูเฉยๆแม่จับ ไม่ใช่จับดูเฉยๆว่ามันมันเป็นยังไงนี่จับดูอย่างนี้เฉยๆนี่ แม่จับดูเฉยๆนี่มันเป็นยังไงนี่มามึงแม่จะจับเบิ่ง เอาแม่จะจับเอ๊ะ แม่จับเบิ่งก็คืออย่างนี้นี่เห็นไหมเอาวะเอาในจับดูของมา นะ มาแม่จับดูของอดินสิ อย่ามีดฮึบ
มันเจ็
มันบ่เจ็บแม่สิจับเบิ่งซื่อๆว่ามันได้ไหม แม่จับดูเฉยๆว่ามันได้หรือเปล่าโอเคไหม โอเคไหมให้มาจับดูแป๊บนึง มามาจับดูเฉยๆว่ามันได้ไหม
จะได้จะต้องออก
ไหน ตัวตัวนี้ใช่สรุปก็คือเอาฟันออกไม่ได้หรอกทุกคนค่ะเพราะว่าเวลาเบลดึงดันเข้าไปแล้วมันมันไม่ออกอ่ะทุกคนแล้วมันเจ็บมากแล้วพี่อดินทนไม่ไหวก็เลยแบบว่าเออบ่เอาออกเพราะทุกทีหักไอ้ด้านล่างใช่ไหมพอเอาด้านล่างออกก็คือหักมันก็ออกเลยเนาะเพราะว่าอันนั้นมันเล็กแต่ข้างบนมันจะใหญ่หน่อยเออแต่ว่าถ้าเราเอาออกเร็วฟันน้ำนมมันจะขึ้นมาแล้วดูแลไปมันก็จะสวยขึ้นเลยนะคะเบลก็อยากให้ลูกมันฟันสวยๆเนาะทุกคนถ้าไปทำฟันนะแพงเด้อเบลเคยเฮ็ดฟันดัดฟันเด้อทุกคนค่ะก่อนที่เบลไปทำงานอยู่ภูเก็ตแล้วไปดัดฟันโอ้ยทรมานแห้งใหญ่กินเขากับบ่ได้ทุกคนกินเขาบ่ได้หมอว่าต้องผอมแน่ๆเลยน้ำหนักเบลขึ้นประมาณห้าโลขนาดเบลกินบ่ได้เด้เนี่ย <laughs> ไปกินฮอดหมูกระทะพุ่นนะทุกคนค่ะพอทำไม่ได้เบลก็ปลอบใจพี่อดินอยู่นานสักนิดหนึ่งนะคะให้เขาอ่อนลงเนาะเบลก็เก็บของล้างถ้วยล้างจานแล้วก็ไปเข้านอนเพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะต้องไปโรงเรียนสำหรับวันนี้ก็ค่ะทุกคนเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ